อย่างสว่างอ่ะ ถ้าเราตั้งแบบไลฟ์เกมหรือไลฟ์สดนี่ ก็อยากรีวิวอ่ะ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ก็อยากรีวิวอ่ะนะฮะวันนี้เรามากับไอเทมเด็ดอีกแล้วนะครับ เป็นไอเทมที่บอกว่า ช่วงนี้เหมาะกับ Work from Home มากๆสำหรับสายสตรีมเมอร์แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ หรือว่าจะเป็นสายถ่าย production อย่างเช่นพวกสินค้าถ่ายอื่นๆนะครับ เป็นไฟ LED ยี่ห้อ Godox รุ่น P260C นะครับ เป็นของแท้จากศูนย์ Godox Thailand เลยนะครับ มีประกันให้ 2 ปี ว่าแล้วเรามาดูเจ้าพระเอกของเราเลยดีกว่า นี่นะ พระเอกของเรา ดูก็รู้แล้วนะครับว่า <laughs> ผมสั่งมาจากร้านไหนนะครับ ดูเลยว่าลายสติกเกอร์ห่อมาอย่างดีนะครับ เรามาแกะกันเลยวันนี้ สดๆ ห่อมาอย่างดีมากนะครับ โอ้ เรามาดูของชิ้นแรกกันก่อนดีกว่าครับ ของชิ้นแรกอันนี้เป็นขาตั้งที่เขาแถมมาให้นะครับ เดี๋ยวขอดูหน่อย โอ้ ขาตั้งแบบนี้เลยนะฮะ เป็นขาตั้งไฟนะครับสำหรับเจ้าตัว ไฟ LED ของเรานะครับ มีที่ปรับมุมองศาโอเค ตั้งเรียบร้อย การใช้งานก็ไม่ยากก็แค่ ดึงออกมานะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตั้งได้เลยปรับ องศาล็อกได้เลยนะครับ นี่ดึงประมาณนี้ นะครับ สำหรับขาตั้งนะ ดูแข็งแรงดี ได้ไม่เป็นไรมาก สำหรับของแถมเราเก็บไป ใครที่ชอบแกะของใหม่ก็นะ เตรียมตัวไป นี่พระเอกของเรา ตัวนี้เลยนะครับ เป็นเจ้าทวนชื่อกันอีกครั้ง Godox LED P260C นะครับ เป็นไฟ LED นะครับ ที่ จริงๆมันมีตัวรีโมทอะไรให้ด้วยแล้วแต่ออปชันที่เราจะเลือกซื้อนะครับ มาดูรอบๆกล่องกันก่อนก็ข้างหน้ากล่องก็จะเป็นตามนี้นะครับ ส่วนด้านข้างก็จะมีชื่อมีอะไร ด้านหลัง ด้านหลังครับก็จะมีพวกรายละเอียดต่างๆ รวมถึงสเปคด้วยให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาอ่านสเปคกันคร่าวๆนะครับ LED power ที่สามารถมีใส่แบตได้ด้วยไว้เวลาเราออกไปนอกสถานที่นะครับ หรือว่าจะเสียบปลั๊กเป็นสาย DC ให้ด้วยนะครับ เป็นสาย DC ที่เวลาเสียบปลั๊กที่เราตั้งไม่ต้องย้ายไปไหน แต่ว่าถ้าเป็นเสียบแบตเนี่ยเราสามารถพกออกไปข้างนอกได้เลย เอาไว้เวลาแบบกองถ่ายย่อยๆ หรือ จะเป็นการถ่ายรูปอะไรข้างนอกนะครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็มีรีโมทให้นะครับ รีโมทปรับอื่นๆ สเปคคร่าวๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือกำลังไฟเนี่ย ความสว่างเนี่ย ได้ถึง 30 วัตต์นะครับ แล้วก็อุณหภูมิสีปรับได้ตั้งแต่ 3300K ถึง 5600K เลยนะครับ บวกลบ 300K นะ โอเค เรามาแกะกล่องดูเจ้า Godox ของเราเลยดีกว่าว่าข้างในจะเป็นยังไง จะสมคำล่ำลือหรือไม่
A few moments later.
แนะนำนะครับผู้ชมทุกท่านให้ซื้อเป็นที่แบบ มีประกันให้นะครับ ที่เป็นของแท้จากทางบริษัท Godox นะครับ หรือตัวแทนจำหน่ายที่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าเวลาเสียหายหรือมีอะไรพวกนี้เราจะมีประกันให้นะครับ อย่างแรกที่แถมมาในกล่องนะครับ นี่ รีโมทนะฮะรีโมทเป็นแบบนี้เลย รีโมทเป็นแบบนี้นะครับ มีฐานให้ไหมโอเค ไม่มีฐานเดี๋ยวเราไปหาซื้อเอา นะครับ ก็มีปุ่มให้ตั้งค่าต่างๆ เดี๋ยวเราไปดูถัดไป ในกล่องนี้หมดแล้ว ถัดไป อ๋อ โอเค จะเป็นตัวยึดของตัว LED ของเราเข้ากับฐานนะครับ ตัวนี้จะปรับองศาได้นะครับ ตัวยึด แล้วก็ตัวนี้ อ๋อ เป็นอะแดปเตอร์นะครับ เป็นอะแดปเตอร์ สำหรับเสียบไว้เวลาเราใช้อยู่กับที่ไม่ต้องย้ายไปไหนนะครับ อันนี้ ได้เลย มีอะไรให้อีก มีคู่มือให้นะครับ คู่มือแล้วก็ใบรับประกันด้านหลัง แล้วก็มีคู่มือ นะครับ มีคู่มือก็ คู่มือที่เราไม่ค่อยจะอ่านกันเนาะ แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ไปอ่านกันได้ที่หลัง คู่มือกับใบรับประกันในกล่อง อ่ะ มาถึงเจ้าตัวพระเอกของเรา โอ้ ใส่โฟมมาอย่างดีนะครับ เป็นแบบนี้เลย นะครับ เป็นแบบนี้ มีการกระแทกมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ด้านหน้าจะเป็น LED แบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ด้านหน้าจะเป็น LED นะครับ คีนๆแต่ใส่แบบนี้นะครับ ก็ให้เราตรวจเช็คสินค้าว่า เอ๊ะ มีรอยบุบรอยอะไรตรงไหนไหม อ่ะ ทีนี้มาด้านหลัง ด้านหลังท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ตรงนี้จะเป็นที่ใส่แบตสำหรับถ้าเรามีแบตแล้วเราจะแบตเตอรี่นะครับ แล้วเราจะพกออกไปข้างนอก เราสามารถตรงนี้ได้เลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีปุ่มเปิดปิดปรับค่าสีค่าแสงนะครับ ความสว่างอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ มี on off ตรงนี้ แล้วก็มีรูเสียบปลั๊กนะครับ ประมาณนี้คร่าวๆ รอบๆก็มีช่องระบายอากาศ แล้วก็หมุดที่ปักอื่นๆนะครับ ก็อุปกรณ์ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวถัดไปเราไปดูการประกอบแล้วก็ ทดลองแสงสว่างของเจ้าตัวนี้ดูนะครับ ว่าจะเป็นไง เอาละก็เราก็ประกอบสายเรียบร้อยเสียบตรงนี้นะครับ แล้วก็แท่นที่เสียบเราประกอบเข้าไปนะครับรีโมทพอใส่ถ่านเข้าไปปุ๊บนะครับ มันก็จะมีบอกว่าchannel ไหนแบตเตอรี่อยู่ที่เท่าไหร่แบตเตอรี่ของถ่านนะว่าเหลือเท่าไหร่แล้วก็ความสว่างแล้วก็ ตัวอุณหภูมิสีนะครับ ว่ากี่ K ตอนนี้ที่เราอยู่นะครับเรามาเริ่มกันเลย เปิด โอ้ ถือว่าสว่างมากเลยนะผู้ชม เหมาะสำหรับ live stream นะครับ หรือว่าขายของอะไรต่างๆ ดูความสว่างดิโหสว่างมาก เราสามารถปรับได้นะ ปรับ นี่คือปรับแสงสว่างได้ว่าเรา จะเอาแสงสว่างเท่าไหร่ แสงสว่าง ปรับลดเพิ่มแสงได้นะครับ หรือว่าเราจะปรับขึ้นปรับลง นะ ปรับอุณหภูมิสี เป็นสีอุ่น สีสว่างอะไรแบบนี้ปรับได้หมดเลยนะครับ ปรับได้หมดเลย ดีมากเลยอ่ะ เราสามารถเซตค่าต่างๆได้ด้วยนะครับอ๋อ มีหยุด มีปุ่มหยุด มีปุ่มอะไรด้านหลังให้ด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูเจ้ารีโมทว่ารีโมทสามารถทำอะไรได้บ้าง อ๋อ โอเค ต้องปรับ channel ของรีโมทให้มันตรง กันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะสั่งกันไม่ได้ โอเค อันนี้ปุ่มปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่มปิดเปิดอย่างสว่างอ่ะ ถ้าเราตั้งแบบไลฟ์เกมหรือไลฟ์สดนี่พอได้เลยครับ ประมาณ 1 เมตร ประมาณ 1 เมตรหรือ 1 เมตรกว่าๆได้ 1 ถึง 1.5 เมตรได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ตอนแรกผมใช้ที่เป็นวงของแม่ค้าอยู่ มันก็อาจจะแสงเบาไปนะ แต่ถ้าไปในเนี้ย ผมบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆ สว่างมากนะครับ ก็ราคาสำหรับตัวนี้นะครับ เต็มๆมันอยู่ที่ 2,590 นะครับ แต่ว่าผมซื้อช่วงโปรโมชั่นนะครับ มีส่วนลดนู่นนี่นั่นนะครับ ผมก็เลยได้มาอยู่ที่ประมาณ 2,100 กว่าบาทนะครับสำหรับตัวนี้เลย บอกเลยว่า คุ้มจริงๆในการใช้งานนะครับสำหรับ อย่างที่บอกไปก็คือการใช้ในการ live stream หรือการถ่ายของรีวิว product แบบนี้รีวิวเอามาซูมให้ดูนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวอื่นๆ ที่เราสามารถถ่ายออกกล้องถ่ายกล้องที่เป็นห้องเล็กๆได้นะครับ เป็นไฟสตูดิโอที่ ใช้งานได้ดีระดับหนึ่งนะครับ มีประกันให้ 2 ปี Very good ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชม ก็อยากรีวิว ของเรานะครับ ในการรีวิวสิ่งของต่างๆ ให้ท่านผู้ชม ถ้าผู้ชม มีอะไรสงสัยเกี่ยวกับข้อมูลสินค้าหรือว่าอื่นๆที่อยากให้เรารีวิวนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ยังไงฝาก ผู้ชมทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย อย่าลืม Subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วเรามาพบกับ product อื่นๆหรือคลิปวิดีโออื่นๆต่อไปนะครับ สวัสดีครับ